รถติดต่อหรือไม่กล้าและกลัวที่จะติดต่อหรือโทรหรือหรือว่าเท็กซ์มาหาบอส คนรอบข้างบอสมีเยอะ มีพี่เลี้ยง มีมีมีโก้ มีเพื่อนๆ หรือมีคนที่อยู่ใกล้ตัวบอสเยอะ ถ้าเขาบอกว่าอย่า
อย่าเพิ่ง
เข้าใจแหละว่าอยากอยาก เข้าใจแหละว่าอยากมาให้มามาให้บอสเห็นว่าเราพยายาม แต่ถ้า แต่ถ้าถามแล้วถามอีกถามคนนู้นคนนี้ ทุกคนก็บอกว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาให้หนูหนูก็ไม่กล้ามา <laughs> แล้วหนูเชื่อว่าน้องมาริมาก็รู้จักบอส ดี น้องประกวดมาหลายปีถึงแม้ว่าน้องจะเพิ่งได้เข้ามาเอ่อมิสแกรนด์ไทยแลนด์เวใหญ่แค่สองครั้ง ไม่แน่ใจสองครั้งหรือเปล่าใช่ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ
โก้มีอะไรอยากจะบอกน้องๆทั้งสี่คนไหมอยากจะพูดอะไรกับน้องไหมสักนิดนึง
เออ อยากเออ
อืม
ดูเหมือนตัวเองไม่ค่อยโอเคนะโก้
เหมือนเหมือนเรา
อะไรนะคะ
ดูเหมือนตัวเองแบบ
อึดอัดอะไรหรือ
เหมือน
ไม่หนูแบบไม่รู้
เปล่า
หนูว่าน้องทุกๆคนเข้าใจและรู้
อืม
รู้ทุกอย่างว่าต้องทำยังไง ต้องอยู่ยังไงต้องใจเย็นๆ
อืม
อย่าใจร้อน อย่างที่บอสเคยพูด อย่างที่บอส ได้เคยบอกกับทุกๆคนผ่านไลฟ์เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาว่า เรื่องที่น้องชมพู
อืม
เอ่ออะไรนะคะ กลับมาจากการประกวดต่างชาติเอ่อเว
ไม่อ่าน LINE
ไม่เออ
หนูก็แบบหนูเข้าใจอ่ะ <laughs> สำหรับหนูนะ ไม่รู้ไม่อยากจะพูดเพื่อที่จะเอาหน้า แต่ว่าเวลาหนูเห็นพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์แบบทักมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดไม่นอนอยู่ ถ้าเห็นปุ๊บก็คือต้องอ่านก่อนอะอยากรู้ว่าว่าเขามีเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็น
อืม
จะเป็นการแชร์หรือว่าเป็นโพสต์หรือเป็นลิงก์ที่เขาส่งให้หนู หนูอยากเห็นหนูอยากรู้ว่าเขาส่งอะไรมา มันเป็นอะไรที่แบบ เออบอสมีอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันต้องเฮ้ยเขาส่งมาให้เราหนูรู้สึกดีใจ แต่ถ้าเกิด เรา ignore แล้วไม่สนใจก็ พี่ว่าไงอะ <laughs> น้อง
อืม เหมือน
ตามคำนั้น
เหมือนโก้กำลังจะบอกน้องว่า คืออยากให้น้องเห็น เห็นความสำคัญของคำว่าครอบครัวของพี่ณวัฒน์มากกว่า
ของ ของ ของพี่ณวัฒน์
ของ
นี้
มากกว่า
ผู้ใหญ่อะไร
ใช่ไหม
นี้
หนูหนูเข้าใจนะคะน้องๆทุกคนมีแฟนคลับค่อนข้างเยอะ
ประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งเราก็เราก็มีแต่เราไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเราก็
เออ
เราก็ปักหมุด
เราก็สวยแล้วเราก็
สวยออก
เราก็สวยเหมือนกัน
หนูก็ปักหมุดแชทของพี่ณวัฒน์ของทีมมิสแกรนด์พี่แวนพี่เต๋าพี่หมีพี่เต้ยพี่ทีมพี่ พี่ปู ทุกคนปักหมุดเอาไว้ถึงแม้ว่าพอปักหมุดปักหมุดมาปุ๊บ แล้วแชทมันก็จะเลื่อนลงเลื่อนลงมา แต่ก็ พยายามคอยสอดส่องคอยดูแบบ แรกๆ สมมุติว่าเราเพิ่งตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เช็คก่อนโอเค คนสำคัญคนในในในครอบครัวในแกรนด์โอเค ไม่มีใครอะไร ไม่มีใครทักมาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมีปุ๊บก็เปิดดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือโกโก้เห็นเห็นเห็นความรู้สึกบอสแล้วโกโก้เป็นยังไงบ้างคือพี่วัดบอกว่าแบบ
เขาเครียดอยู่นะเออ
เหมือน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 เครียดแล้วก็เหมือนเจ็บเหมือนแบบ
ตอนแรก เสียใจ
เหมือนเสียใจมากอะไรกับเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะร้องไห้
<coughs> ขอทิชชู่
นักข่าวเตรียมไว้อยู่
ขอโทษนะคะอ๋อโทษนะคะ อื
คือเรารู้ว่าโก้รักพี่วัดมาก
ม
เออ
เรานึกว่าจะเช็ดน้ำตา
ไม่หมากฝรั่งมันติดมือหนู
จะช็อต feel แล้วหนึ่ง
พี่เห็นไหม
นึกว่าน้ำตาจะไหล
เต็มมือเลย
ตำนาน
อ้าว
มีใหม่
เออ
อ๋อ
มีไหม
โอเค
ไม่เอาใหม่เนาะ
ฉันนึกว่าน้ำตาจะไหลเอาทิชชู่
เออ
มันก็ด้วยอย่างน้อยหนูไม่อยากหนูไม่อยากดราม่าไม่อยากน้ำตาไหลเพราะว่ามันเสียเวลาพี่ๆทุกคนใช่ไหมคะ
ให้
ไม่ไม่ไม่เสียหรอก
แล้วก็ ไม่เอาไม่ร้อง เอ่อวันที่พี่ณวัฒน์ เอ่อไลฟ์โอ้พี่ณวัฒน์ไลฟ์ทุกวันเนาะไลฟ์ใน Facebook พี่ณวัฒน์ช็อตที่พี่
บอกว่าอะไร
หนูขอโทษหนูจะโชว์ให้ดูช็อตที่เขาแบบ ที่เขาทำอย่างเงี้ย
ช่วยเอาเนี่ย
เออ
อุตส่าห์จะไม่ร้องแล้ว
แปลว่าเขาก็เครียดมากเลยใช่ไหม
เออ แกเห็นแกบอกแกต้องกินยาแบบไมเกรนเลยแล้วก็ไปนอน
แล้วก็ไปนอนเลย
แล้วแกไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วเขาก็ แล้วเขาก็นอนไม่หลับพอวันรุ่งเช้า <coughs> เขาก็มาเล่าให้ฟังบอกว่า พอตอนคืนแบบตื่นมาเข้าห้องน้ำ แล้วก็นอนไม่หลับแบบสะดุ้งแบบเหมือนผวา พี่พี่วัดอายุเท่าไหร่แล้วไม่มีใครรู้
เครียด
เพราะถ้าทุกคนรู้จะรู้อยู่แล้วว่าพี่วัดจะรัก
ใช่พี่
โอ้ยขอโทษค่ะ
นางงามของพี่วัดทุกคน
วัดจะรักนางงามพี่วัดจะรักนางงาม
พี่ทุกคนน่ะ
ทุกคน
ปกป้องทุกคน
อ๋อ เออ แค่เป็นห่วงสุขภาพเขา อย่างเช่นวันนี้เมื่อกี้ พี่อย่าหาว่าหนูดราม่านะ
อืมพูดได้
เมื่อกี้ตอนที่เขาขึ้น <laughs> ตอนที่เขาขึ้นมาบนเวที หนูไม่รู้หนูรู้แค่เขาไม่สบายใช่ไหม แล้ว แล้วตอนที่พี่ณวัฒน์ยืนถ่ายรูปกับสปอนเซอร์และน้องๆ หนูก็เพิ่งมารู้ทีหลังอีกว่า เขาเจ็บขา แล้วหนูก็สังเกตว่าเจ็บขาเป็นอะไรคืออยากรู้แล้วเวลาเขาแบบ เขาไม่อยากจะขยับซ้ายหรือขวาหรือหน้าหลังอยากอยู่เฉยๆแต่ว่า พอมีคนมาถ่ายรูปข้างๆเขาเขาก็จะต้องขยับแล้วเวลาเขาขยับคือหน้าเขาออกไม่รู้ว่าพี่ไปย้อนดูได้ หน้าเขาออกแล้วหนูก็สงสารเขากลัวเขาจะล้มหนูก็ อืมสติหลุดเลยอ่ะหนูกลัวเขาจะเป็นอะไรคือไม่อยากให้เขาเป็นอะไรตอนนี้แล้วเขาก็จะไม่มีวัน เป็นอะไรกับ เหตุการณ์กับเรื่องอันนี้หนูไม่รู้ว่ามันเกี่ยวโยงกับ อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเราไม่รู้แต่ว่าทุกอย่างมันพอเหมาะอ่ะ เมื่อสองสามวันก่อนเครียดปวดหัว แล้วเมื่อวานไม่สบายวันนี้ตอนเช้าตื่นมาไลฟ์แล้วเสียง เสียงไม่ดีเอาแล้วตอนเย็นมา ขาจะเดินจะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะนึกออกไหม
แต่ว่าคือสะดุดสะดุดที่โรงแรม เดินสะดุดที่โรงแรม
ใช่ไหมคะ
ใช่
หนูไม่รู้ว่าหนูไม่รู้ว่าเขาจะ สะดุดหรือใครทำแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วอะพี่ณวัฒน์ เขาคงไม่มาแกล้งเพื่อให้ เพื่อให้คนแบบ เออคิดว่าน้องเป็นคนทำให้พี่วัดไม่สบายหรืออะไรไม่หนูว่าหนูไม่คิดว่าพี่ณวัฒน์เขาจะ ทำอะไรแบบนั้นให้คน รู้สึกแย่กับน้องแต่ว่า หนูไม่รู้หนูไม่รู้จริงๆหนูไม่รู้จะช่วยไม่รู้จะทำยังไง หนูก็ได้แต่ยืนมอง <laughs> ขาพี่ณวัฒน์อยู่เมื่อกี้ ใช่กลัวเขาเป็นอะไรไม่รู้เขากลับไปหรือยัง ต่อค่ะ กลับมาถามมี <laughs> ทำอะไรต่อไหม
อึดอัดไหม อึดอึดอัดไหมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราเป็นผู้จัดการกองเนี่ยเราอึดอัด
อะไรนะคะ
อึดอัดไหม
ไหม กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโก้
อืมตอนนี้ คือมันยังไม่จบอะพี่ นึกออกไหมคะ แล้ว จนกว่าจะถึงวันที่อำลาหนูไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่หนูรู้สึกว่า พี่ณวัฒน์ให้โอกาส และหนูคิดว่าน้องๆน่าจะ ได้อำลาเขาไม่น่าจะ เขาไม่น่าจะ ใจร้ายขนาดนั้นแต่ว่า พี่ณวัฒน์จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจะกลับมา ทางน้องทางน้องกับทางบอสจะกลับมา เหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้หนูไม่แน่ใจหนูหนูไม่ทราบแต่สำหรับหนูหนูเหมือนเดิมหนูโอเคหนูทำงานกับน้องได้ถ้าเรามีโอกาสได้ร่วมงานกัน
เดี๋ยว
จริงๆ อย่างวันเนี้ยในความคิดเราตอนแรกเราคิดว่าทั้งสี่คนจะได้มาร่วมโชว์
ไม่คิดค่ะคิดว่าไม่ได้มาอยู่แล้ว พี่ณวัฒน์พูดคำไหนคือคำนั้นเขาไม่น่าจะเซอร์ไพรส์ ไม่น่า
แต่คือเท่าที่พี่ณวัฒน์พูดเมื่อกี้นี้เองก็เหมือนกับว่าก็อาจจะได้เห็น
ใช่
สิบคน อ่าขึ้นมาอำลาบนเวที
ใช่พี่วัดบอก
วัน final ใช่ไหมคะใช่ไหมพี่วัดพูดใช่ไหม
ใช่
พี่ณวัฒน์ใช้คำว่าอาจจะ
อ๋อเหรอ
อาจจะ
อาจ
หนูก็คิดว่าน่าจะ
ก็ต้องมารอดูกัน
นะคะ
โอเค
เรา อ่ะให้ฝากเวทีฝากน้องๆ
อ่ะฝากเวทีหน่อย
เอ่อสองพันยี่สิบสามหน่อยนิดนึง
สองพันยี่สิบสามนะคะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสามก็ เอ่อเดายากมากตัวเต็งตัวตัวเต็งตัวไม่เต็งไม่อยากให้ไม่อยากให้น้องๆกดดันเพราะว่า ปีนี้ค่อนข้างเอ่อมีกิจกรรมเยอะแล้วน้องๆก็หลายคนก็มีความสามารถอยากให้ประกวดวันต่อวันวันนี้ประกวดประกวดเสร็จประกวดจบคนไหนที่ทำผิดพลาดเดินล้มสะดุดก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่ประกวดวันต่อวันจริงๆนะพี่ไม่ได้ประกวดแบบว่าวันนี้คุณดีแล้วคุณจะไปมงวันสุดท้ายไม่ใช่ เวเวทีนี้ให้โอกาสทุกๆคนค่ะและบอสก็ให้โอกาสทุกๆคน ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะภาพนิ่งหน่อย
ขอบคุณนะคะ
ขอภาพนิ่งหน่อย